การป้องกันน่านฟ้าของประเทศเป็นภารกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน สำหรับประเทศไทยหนึ่งในอาวุธหลักที่ทำหน้าที่นี้คือระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นและทำลายภัยคุกคามทางอากาศ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศจีนโดยเป็นรุ่นปรับปรุงจากระบบ เค เอส หนึ่ง เดิมมีจุดประสงค์เพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างระบบป้องกันภัยระยะใกล้แบบพกพา กับระบบขีปนาวุธระยะไกลด้วยคุณสมบัติด้านความคล่องตัว พิสัยยิง และความแม่นยำจากระบบเรดาร์ เค เอส หนึ่ง เอ็ม จึงกลายเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการป้องกันน่านฟ้าของไทย ขีปนาวุธ เค เอส หนึ่ง เอ็ม มีความยาวเกือบ เจ็ด เมตร ใช้เชื้อเพลิงแข็งและมีระบบนำวิถีแบบเรดาร์กึ่งอัตโนมัติ มีระยะยิงไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระดับความสูงสูงสุดประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ทำให้สามารถรับมือกับเครื่องบินรบ โดรนและขีปนาวุธร่อนของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตัดสินใจจัดหาระบบ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ของไทยเกิดจากปัจจัยด้านยุทธศาสตร์และงบประมาณ ระบบนี้ให้สมรรถนะที่น่าเชื่อถือในราคาที่ต่ำกว่าทางเลือกจากตะวันตกหลายรายการ อีกทั้งยังเป็นการกระจายแหล่งพึ่งพาด้านยุทโธปกรณ์ ทำให้ไทยสามารถลดการพึ่งพาชาติใดชาติหนึ่งได้ ระบบ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ติดตั้งอยู่บนยานพาหนะเคลื่อนที่ ทำให้สามารถย้ายตำแหน่งและตั้งประจำการได้อย่างรวดเร็ว ประกอบด้วยเรดาร์ติดตามเป้าหมาย หน่วยควบคุมและแท่นยิงพร้อมขีปนาวุธหลายลูก ความคล่องตัวนี้ช่วยให้สามารถป้องกันฐานทัพ สิ่งปลูกสร้างสำคัญพื้นที่ชายฝั่งและศูนย์กลางเมืองได้ตามสถานการณ์ ในกองทัพไทยระบบ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ทำงานร่วมกับอาวุธป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ เช่น อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ และ เอฟ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger เพื่อสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบชั้น ทำให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ในหลายระดับความสูงและระยะทาง เค เอส หนึ่ง เอ็ม ยังถูกนำไปใช้ในฝึกซ้อมทางทหารเป็นประจำ โดยมีการจำลองสถานการณ์จริงเพื่อเสริมสร้างความพร้อมและความชำนาญในการใช้งาน ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องน่านฟ้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าระบบนี้จะพัฒนามาจากเทคโนโลยีในอดีต แต่ได้มีการปรับปรุงด้วยระบบเรดาร์และการควบคุมที่ทันสมัย ทำให้ยังคงมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความพร้อม การเฝ้าระวังและเจตจำนงของชาติในการรักษาอธิปไตย ในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความซับซ้อนและพัฒนาอย่างรวดเร็ว เค เอส หนึ่ง เอ็ม ยังคงเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของระบบป้องกันประเทศของไทย คอยเฝ้าระวังและปกป้องฟ้าไทยไว้อย่างมั่นคง แม้จะไม่ได้เป็นระบบขีปนาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นระบบที่เชื่อถือได้ มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของไทย ระบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันภัยทางอากาศ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศในภาพรวม การมีระบบ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ทำให้กองทัพไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างรอบด้าน ตั้งแต่ภัยคุกคามระดับต่ำเช่นโดรนไปจนถึงเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยของฝ่ายตรงข้าม และเมื่อผนวกรวมเข้ากับระบบป้องกันอื่นๆไทย จึงมีเกราะป้องกันทางอากาศที่มีหลายชั้น พร้อมปฏิบัติการในทุกสถานการณ์ ในเวทีระหว่างประเทศการที่ไทยสามารถจัดหาและปฏิบัติการระบบขีปนาวุธที่มีความซับซ้อนได้ ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าและศักยภาพของกองทัพไทยที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพียงในระดับภูมิภาคแต่ยังรวมถึงบทบาทบนเวทีโลก เค เอส หนึ่ง เอ็ม จึงไม่ใช่แค่ระบบอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง การปรับตัวให้เข้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ และความตั้งใจแน่วแน่ในการปกป้องเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทย ท่ามกลางท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ระบบ เค เอส หนึ่ง เอ็ม ยังคงประจำการอยู่เงียบเงียบพร้อมทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยให้ปลอดภัยจากภัยร้ายทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นในยามสงบหรือในยามที่ต้องเผชิญวิกฤตอย่างแท้จริง